มาแล้ว เป็นไงบ้างคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กันที่ Ice Magic Fantasy ค่ะ อันดับแรกก็มาใส่สายรัดข้อมือก่อนนะคะ นี่เลย แล้วเมื่อใส่เสร็จก็ได้เวลาหาดาออกรบ
ดีใจไหมอ่ะ
ดีใจดีใจดีใจเตรียมพร้อมมาแล้ว
นี่คืออากาศเมืองไทยที่ร้อนอากาศเมืองไทยที่ร้อนอากาศเมืองไทยที่ร้อน
นี่เลยค่ะมาถึงพี่เขาก็มีเสื้อหนาวให้นะคะแต่แนะนำให้เตรียมเสื้ออุ่นๆไว้ข้างในนะ เสื้อหนาวกับรองเท้าเขาให้ยืมฟรีนะทุกคนแต่โซนนี้ไม่ฟรีนะ อ่ะเสียเงินไม่ว่าเสียน้ำไปได้ก็จัดไปสิครับ ใครมีพวกถุงมือหรืออะไรกันหนาวก็เตรียมมาได้นะ แต่ส่วนเราไม่มีค่ะ
อ่ะก่อนเข้าป๊าป๊าบอกว่าใครออกก่อนคนนั้นแพ้โอเค
เพื่อนๆคิดว่าใครออกคนแรกคะ
ใครออกก่อนคนนั้นแพ้เกมเรา แต่ถ้าไม่ไหวนะ ออกได้
เขาออกได้ครับ
อ๋อเขาออกได้แล้วก็เดี๋ยวเต็มตัวเข้าโรงพยาบาล
โอ้โอ้โอ้ ไม่ไหวออกมาพักก่อนได้นะ
ดาดาเป็นไง เป็นไงนานา ทาดาเราอย่าทาดาเราอย่า
นี่ก็เป็นแค่ EP 1นะ ใครอยากดู EP 2เม้นมาเลยจ้า